โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองทดลองใช้ตัวใหม่นะครับใน tier ที่ 40 ก็นะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วโอ้โหผมทำภารกิจเสร็จนะ แต่ผมยังไม่เคลมหรอกรอ event pass มันเป็นนะครับ เพราะนี่มันจะต่อ และอีกไม่นานก็จะมีตัวตังตัวใหม่เข้ามานะครับ จากของช่องซีซ่านะครับ ที่บอกผมมานะ ที่จริงผมไปดูคลิปเขามา ก็น่าจะได้ใช้แล้วตัวตัง ก็อีกไม่นานนะทุกคน
พ่อได้แล้วไอ้ตัวเนี้ยให้พ่อรับเลยไหม
ได้ guardian clock man
เดี๋ยวพ่อกดรับแล้วก็เอาไปทดลองด้วยกันโอเคป่ะ
อ๋อ โอ้เมื่อกี้ผมไปเจอคอมเมนต์อะที่จริงไม่เขาเรียกว่าพิมพ์แชทอะเห็นมีคนบอกว่าผมขอ hyper ผมหาใจคนใจดี ขอ hyper ไม่ก็เพชรก็ได้ผมไม่เชื่อหรอกนะ แต่ผมโดนซีซ่าบิด hyper ไป อันนั้นซีซ่าตัวปลอมครับ เรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ แฮกเกอร์หรือว่าอะไรนะ
พ่อเอาคอร์สเก่าออกนะแล้วก็เดี๋ยวมันคือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้
ราคาวางมา1,200
ใช่ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะผมไปลอง test มานะ เรียกว่าดีจัด ต่อให้ราคาแพงจะ up ไป
ไปเลยไหม
ได้ ก่อนไปเดี๋ยวขอทำการซื้อกล่องนี่ เพราะคลิปหน้าอีกไม่นานทุกคนก็จะเห็นผมกับพ่อนั้นก็ทำการ
ก็เรากำลังสะสมกล่องสำหรับคอนเทนต์เปิดกล่องคนละ100ว่าใครจะดวงดีกว่ากันระหว่างพ่อกับลูกนะ
ก็ไม่รู้นะ
เอาไว้ติดตามรับชมกันได้
ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปกันเลย มันมีคนจะเข้าตามพ่ออย่า อ่ะไม่เป็นไรทุกคน ก็เข้าไปนั่นแหละ
เข้าแล้วใช่ไหม ช่างเขาเถอะ
ช่างเขาไป
ก็ไม่เป็นไร
ก็เราก็ auto skip ไป
เดี๋ยวพ่อจัดการวาง
ไอ้เจ้า green laser
โอเคแล้วก็ skip เลย
ก็ปล่อยเข้าไปทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ประเด็นคือเขาจะแย่งที่วางผมนะสิ เนี่ยผมจะวางตรงเนี้ย เป็นที่ยาวๆไม่เป็นไรทุกคนเพราะมันเป็นเพียวลิซิ่งไง
เราห้ามใครไม่ได้
เพราะเซิร์ฟบีเขาก็แบบเซิร์ฟบีตอนนี้คือล่มนะครับทุกคนก็สำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็ เข้าเซิร์ฟบีไม่ได้นะGG ตามนั้น ก็ไปวาง เขาไม่ทำอะไรเลยอะเอาจริงนะ
เขาแบบ น่าจะเล่นไม่เป็น
ทาเลอร์ทาร่าดูไปกระโดด obby นั่นนะ
มาเพิ่มเดือนให้เรา
เนี่ยไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เป็นไร แต่แกเอาตัวอันนี้มาอยู่ใช่ไหมเผื่อ
เลเปคอน
เราห้ามไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยได้
ถ้างั้นหนูรอ skip อีก wave นึงไปเลย ดูครับเขาเผลอๆนะ ไม่ได้ใส่ตัวมาใช่ไหม ดูจากสภาพน่าจะใช่ ไม่ได้ใส่ตัวอะไรมา นั่นแหละทุกคน ดูครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับ กำลังจะบอกให้พ่อออกมาแล้วอ่ะ เพราะมันมีคนเตรียมเข้าอยู่แล้วไงเห็นมีเยอะกว่านี้ด้วย แต่เรามาเพื่อทดลองเจ้าตัวละคร
ใช่ เราทำคลิปนี้เพื่อมาเขาเรียกอะไรเหมือนมารีวิวแหละใช่ไหม
ก็คือรีวิว
มาทดลองแหละว่ามันจะ
ดีไหม
ผ่านได้จริงไหมใช่มีอันนี้มันก็จะมองเป็นข้อดีก็ดี ก็จะว่าข้อดีก็ได้นะเพื่อว่าเราจะดูว่ามันเถื่อนขนาดไหนเพราะว่ามีคนเข้ามากับเราเลือดมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมและถ้ามันผ่านได้แสดงว่ามันโอเค
แปลว่าเขาไม่ได้เอาแซนต้ามาแน่เลยอ่ะเขาน่าจะเก็บตังค์เพื่อรอวางเนี่ย น่าจะไม่ได้เอามาดูจากสภาพ มาผมเริ่มวางเลยแล้วกันนะครับก็ไอ้เจ้า guardian clock man เนี่ยมันจะมีราคาวางอยู่ที่ 1,200 นะครับก็ วางกันเลย ยังนี่ damage อยู่ที่ 7,500 ระยะ ขายแบบระยะอยู่ที่ 40 นะเพราะยังไม่ต้องวางเลเปคอนนะ cooldown อยู่ที่ 3 วิ slow นั้น 60% นะทุกคนดีและโจมตีเป็นแบบ piercing ด้วยนะทุกคนเรียกว่าดีมากตัวนี้ผมชอบอะ เพราะโมเดลแบบ
slow 60เหรอ
ใช่ slow เท่า
เท่ากับอะไรนะ
แอตโต
แอตโต
เรียกว่าดีมากๆเลย เป็นหนึ่งในตัวละครสำหรับคนที่ไม่มีตังเติมแอตโตหรือว่าไม่มี gem พอเอาสำหรับแอตโตก็
เราก็แค่มา
ฟาร์ม tier
ทำภารกิจอันนี้
ฟาร์ม tier ฟาร์ม tier เฉยๆแต่ต้องฟาร์ม
ได้โอเค
tier ให้ถึง tier ที่ 40 นะถึงจะได้รับอะ แต่เอาจริงนะผมมีอะไรจะมาบอกนะครับทุกคนคือตัวละครในของอีเวนต์อะมันโกงก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า มันนั้นกัน stun อะไรไม่ได้เลย อันนี้คือข้อเสียของเจ้าตัวละครเผ่านาฬิกานะทุกคน
มีอยู่
เพื่อนขายไททันคอมาวางใหม่ มาอัปเกรดเลเวล2ไปเลยแล้วกันนะไม่นะตัวละครดูโบ ไอแคท toilet หลุดทีเดียวบ้านบึ้มเลยไม่ใช่หรอ ไม่ทุกคนเราต้องไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้น ประเด็นคือ toilet เลือดเยอะมากวางไม่ได้วางไม่ได้ ด้วย damage ที่รุนแรงทำให้ตกทีเดียวตาย โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาบอกด้วยกันตอนจะอัปเกรดเลเวล3นะเพราะตอนนี้คือ อ่ะอย่างน้อยเพื่อนก็อัปเกรดแต่ท่านครบไป
เขาเล่นไม่เป็นเขาวางขาดวางขาดอย่างเดียวประสิทธิภาพก็เขาไปวางตรงมุมเขาไม่วางตรงกลาง
ใช่
มันพอมันหลุดระยะมันก็ไม่ได้สามารถมีประโยชน์อะไร
ก็เดี๋ยวเรารอให้มันไหวก่อนนะเดี๋ยวพอเราก็จะขายเลเปคอนเพื่อให้ดูว่ามันอันนี้จริงๆไหมนะ แต่ตอนนี้คือมันไม่
ขอให้ตั้งหลักได้ก่อน
เพราะแค่ตอนนี้คือ ดับหนักทุกคน ตอนนี้ก็เรียกว่าแบบ toilet ไอ้เจ้าตัวอะไรนะโพลิสมันหลุดไปแล้วก็ตายเรียบร้อยแล้ว มิวแทนว่าไงอะ มิวแทนก็โดนมิววิ่งเกียน จังหวะนี้toilet เริ่มมาไกลขึ้นเรื่อยๆทุกที แต่ภูมิยังอัปเกรดแซนต้ายังไม่ตันอะถ้าตันแล้วนี่ชิลเลย น่าจะชิลเลย
ก็ไปเสีย วางตัว ดักหน้า ก็เดี๋ยวรอตั้งหลักให้ได้ก่อนแล้วกัน
จังหวะนี้คือภูมิก็ต้องวาง hyper นะทุกคน ไม่งั้นดูจากสภาพไม่น่าไหวนะทุกคน จังหวะนี้เราให้ hyper แบกไป ที่ hyper สุดเทพ ส่วนทางไททันคอกคือหลับเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเตรียมอัปเกรด hyper ให้ตันก่อนด้วยกัน ถึงจะตั้งหลักได้ ส่วนทางด้านหลังนี่หลุดไปหรือเปล่า ดูตังเพื่อนดิ เพื่อนมีตัง3,000กว่า 3,000กว่า จังหวะนี้ ภูมิยังเดี๋ยวภูมิเตรียมอัปเกรด hyper อีกขั้นหนึ่งด้วยกัน เพราะอีกขั้นหนึ่งอัปเกรดคือเถื่อนมากเลยนะ ถ้าอัปเกรดขั้นนี้ได้ มาเพิ่มความเถื่อนแล้ว มาครับ เอ้า มีตัวหลุดเข้าฐานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตัวอะไร
ไม่ต้องมี ตัว
เออว่า ดูดิจะตายไหม มาหนูให้หนู slow ด้วย แปง ช่วยซะ
แต่ข้อเสียแบบ เราแบบยังไงเราต้องมากัน มันก็จะทุลักทุเลนิดนึงเนาะ
เพราะ
เพราะว่ามีเพื่อนมาด้วยแล้วเขาก็ ดูเหมือน
ไม่มีแซนต้า
เล่น
เขาเล่นเป็นแต่แค่เขาไม่มีตัวตังแล้วเขาพกตัวราคาแพงมาด้วยเผลอๆนะเอามาแค่ตัวเดียวด้วย สำหรับหนูที่หนูคิดนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครราคาแพง ไม่งั้นเขาวางตัวอื่นไปแล้วตั้งนานละ จังหวะนี้เราต้องรีบอัปเกรด hyper ให้ตันเลยนะครับ hyper อัปเกรดตันแล้วไหวเลยอะไหวอะเพราะ hyper เป็นหนึ่งในตัวละคร unit ที่ดีที่สุด ตลอดกาลมาแล้วพ่อตันแล้วตันแล้ว มาดูครับ ความเถื่อนนะครับเนี่ยความเถื่อน ดูอ่ะไหวแล้วพ่อขายเลยไปคอนตรงนี้ได้เลย
เราไม่ตัวกัน
ชัวร์แล้วเนี่ย
ไม่มีตัวหลุดไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มขาย ด้านหลังเพื่อนแล้ว
ได้ ระหว่างนี้เดี๋ยวภูมิก็ พูดไงดี รอไปด้วยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งโชว์ไว้ตรงนี้เลยทุกคน มา เดี๋ยวอัปเกรดนี่โอเคโดยเลเวล2นะครับ damage จะอยู่ที่ 20,000 ส่วนระยะจะอยู่ที่45 cooldown จะอยู่ที่2วิ toilet slow ก็ 60% เหมือนเดิมอัปเกรดขั้นต่อไป 8,000 damage จะเพิ่มมาเป็น 36,000 นะครับระยะจะอยู่ที่50 cooldown จะอยู่ที่ 1.5 แล้วก็จะสามารถ slow toilet ได้ 60% วงกว้างนะไอตัวเนี้ย damage แรงด้วยแต่ cooldown ช้าไปหน่อยอัปเกรดขั้นต่อไปก็จะมี damage อยู่ที่ 45,000 ระยะ 60 cooldown 1วิ แล้วก็ slow toilet ได้ 60% ก็ max อยู่ที่เลเวล4โจมตีเป็นแบบ paralyzing นะ มาเรียกว่าโมเดลก็จะเป็นแบบนี้นะโคตรเท่อะ มาลองดูรวมๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยว ขอ ขายเจ้าตัวนี้ทิ้ง วางใหม่นะทุกคน โมเดลแบบแรกมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนไม่มี jetpack มีแค่อันนี้นะ อัปเกรดขั้นต่อไปจะเพิ่มเป็นนาฬิกาลูกบาศก์ตรงแขนข้างขวานะทุกคนอัปเกรดขั้นต่อไปก็จะเพิ่มตรงข้างซ้ายมานะ อัปเกรดขั้นต่อไปก็จะเพิ่มเป็นทางค้อนกับ jetpack ด้านหลังมานะทุกคน เท่นะโมเดลของพี่แกเนี่ยใช่ไหมพ่อแต่ว่าเท่มาก
พอตัวพวกนี้พ่อก็เริ่มขายออกเลยนะ
โอเค
แต่เราจะรู้ว่ามันจะไหวป่ะแต่ เลสคอนเอาไว้ขาย เอาไว้ปัก กับ
Hyper
นี่
อ๋อ
สองตัวเนี้ยเอาไว้ก่อนเลย
hyper ผมยังไม่ขายด้วยกันนะเพราะเนื่องจากดูจากสภาพถ้าขายไปนี่คือ ชีวิตน่าจะจบอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะดูแลไม่ไหวยังไงอย่างนั้นอ่ะ เพราะเพื่อนก็คือเพื่อนตังเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ทำเป็นเรื่องนะเพื่อนอัปเกรดเนี่ย35 wave เพื่อนอัปเกรดไททันคอกแมนตันได้1ตัวเพื่อนทำได้ไงอย่างเงี้ย โดยที่เพื่อนไม่ต้องใช้ซานต้า What the จังหวะนี้ผมก็จะมาวาง guardian clock แบบรัวๆนะครับ กองทัพ guardian clock ว่ะพ่อ จังหวะนี้พี่ก็ชิวๆไปนะทุกคนเพราะเจ้า guardian clock เป็น slow เป็นแบบโจมตีเป็นแบบ piercing อยู่แล้วเพราะฉะนั้นดีอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ จังหวะนี้นี่มันกองทัพนี่หว่า กองทัพนาฬิกาบุกโลกทุกคน ไม่นะ ก็ชิวนะค่อนข้างชิวเพราะเจ้า guardian clock มันโจมตีเป็นแบบ piercing แล้วก็ slow เป็นแบบ piercing ด้วยเพราะฉะนั้นจะชิวนิดนึงนะทุกคน จังหวะนี้ก็ตบตีตบต่อยกันไป เรื่อยๆนะ มามัสสิปะซอโอเว่นโดนเทียน จังหวะนี้นะทุกคนก็เคลียร์ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะ ก็ไม่แปลกอะไรหรอกเพราะ hyper นี่แหละ จังหวะนี้ไททันสปีกเกอร์แมนมาว่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้า wave ที่40ด้วยความรวดเร็วนะครับ ใช้เวลาไปเพียงทั้งหมดแค่13นาทีเอง ถือว่าเยอะหรือน้อยนะพ่อ
ก็พอประมาณ
ปิดเสียง
ไม่ถือว่าช้าหรอก
เมื่อกี้ผมลืมปิดเสียงตีอ่ะ <laughs> มันมีเสียงตีเข้าแน่นอนอ่ะ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ จังหวะนี้กองทัพ guardian clock man แบบเท่จัดอ่ะทุกคน เป็นหนึ่งในตัวละครที่สำหรับผมถือว่าเท่เลยนะ ความสามารถก็ OP ซะเหลือเกินนะ มัน OP กว่าแบบ คือเอาจริงนะสำหรับผมรู้สึกว่ามัน OP แบบ คือมันเก่งอะความเก่งคือมันแบบเรียกไงดีอะพ่อมันควรจะไปอยู่ระดับ Exclusive ดีไหมหรือว่าไง ไม่รู้ดิ
ไม่รู้
น่าจะสักแบบแต่ก็สมกับระดับมันแหละเพราะมันเป็นระดับ mythic เลยอะ ระดับ mythic ยังไงมันก็ต้องเถื่อนอยู่แล้ว ยกเว้นตัวละครอย่าง ไม่ขอพูดถึง Shotgun Camera แล้วกันนะ ว่ามันไก่แค่ไหน เอาแต่ผมก็พูดชื่อมันมาแล้วนี่หว่า จังหวะนี้เพื่อนอัปเกรด โอ้ Titan Clockman ตันไปแล้ว 2 ตัว ส่วนตรงนี้ก็คือกองทัพ guardian clock มหาศาล เยอะจริงๆนะเนี่ยทุกคน เยอะมากเลยอะ จังหวะนี้ก็ปล่อยตัวละครไปชิวๆทุกคน มา Magnet Scientist Toilet 3.0 มาครับเชิญมาสู่มรณะดง เนี่ยดงแห่งมรณะใช่ไหมพ่อ โคตรเยอะ เยอะจนหนูหาตัวที่หนูอัปเกรดค้างไว้ไม่เจอ ตัวนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ อันนี้มันพ่อ นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ้าวหาไม่เจออีกแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ย มันมาเป็นดงเลยเนี่ย นี่เจอละ มาอัปเกรดไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เรียกว่ามากันเป็นกองทัพนะ สีมันเหมือนหยุดเวลาเลยมีคนหยุดเวลาเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นนะสีมันจะแบบเข้มลงอะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะทุกคน โอ้เกือบขายตัวตังค์นี่ไง เกือบแล้วเกือบแล้ว มาดู cargo toilet โผล่มายังไม่มาโอ้โหตายก่อนตายก่อนทุกคนตายด้วยความรวดเร็ว ไปขายตัวตังค์พ่อ แล้วก็มาวางต่ออีกตัวหนึ่ง
มันสีตัวมันไม่เหลืองนี่ถ้าเราอัพไม่เต็มไม่ตัน
หมายถึงอะไร
ตัวมันออกดำๆใช่ไหม
ใช่หมายถึงสีตรงนาฬิกาลูกบาศก์ไอ้พ่อถ้าอัปเกรดตันอะที่พ่อเห็นเป็นสีเหลืองเพราะมันมี jetpack ติดพ่อ ในความเป็นจริงชุดมันก็สีดำอย่างนี้แหละพ่อ ในเรื่องโดมสตูดิโอเนี่ยก็สีแบบนี้แหละโอ้โดน stun หมู่ ร้ายกาจมากดีเจ toilet 2.0ทำแบบนี้แล้วได้อะไรอะพี่โดนลุมยิงกาด แตก เอาจริงนะผมอยากรู้มากเลย Magnet Titan Toilet เนี่ยมันจะถูกเข้าไปเป็นบอสของในโหมดเอเลนไหมพ่อคิดว่ามันจะเป็นไหม เพราะเจ้าตัวนี้ในความเป็นจริงมันเป็นบอสนะแต่แค่มันไม่มีขึ้นอะ เพื่อนหยุดเวลาได้เหมาะมากเลย
ยังไงก็ไม่รอด
<laughs> ในความเป็นจริงมันควรจะหยุดตั้งแต่ไอ้ช่วงนั้นละไปล็อบบี้พอ ก็ เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครกู๊ดมากเลยนะครับ สำหรับคนเริ่มเกมกับเจ้า Clock Spider นะ เพราะไอ้ Clock Spider นี่ก็เก่งเอาเรื่องนะพ่อ ก็นะก็ถ้าเรา
สำหรับคลิปนี้เป็นไง
เรียกว่าค่อนข้างที่จะชิลมากเลยนะทุกคน ชิลจัดอะ แล้วใครมาพิมพ์ FC อะไรวะเนี่ย KFC KFC ฮ่า ค่อนข้างดีนะ โห จังหวะนี้โอ้ได้แค่260เองอะพ่อ
แกไม่ปิดคลิปเหรอ
ไม่แค่กำลังเช็คอะไรนิดนึงนะก่อนก็นะ ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะในช่อง Phoom พาเพลินก็คลิปหน้าก็เจอกันนะทุกคนเจอกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคลิปหน้าจะมีคอนเทนต์ยังไงก็ ต้องติดตามรับชมกันเองนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
บาย